โอเคครับ วันนี้ก็ได้เปิดฝาข้างแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสายคอยล์คาร์บอนเฮงสุพรรณให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมว่าอ่ามันติดตั้งยังไงแล้วทำไมผมใส่แล้วมันมันหลวมอะไรเงี้ยอ่าก็คือตรงเนี้ยเพื่อนๆก็น่าจะติดตั้งกันเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้นะแต่จริงๆตรงเนี้ยมันมันมันไม่ได้ยากนะครับผมไอไอตรงที่ว่าเพื่อนๆจะหากันไม่เจอคือตรงนี้นะครับก็หัวเทียนเก่าเราเนี่ยมันมันจะเป็นอย่างนี้เนาะอ่าหัวเทียนเก่าเรามันจะเป็นอย่างนี้แล้วพอเราใส่ไปอ่ะมันจะหลวม อ่าแต่ว่าอุปกรณ์ของแกแกให้ตัวนี้มาผมเป็นเหมือนแบบอ่าตัวแปลงนะอ่าตัวแปลงเพื่อรับสายคาร์บอนของแกนี่ครับเราก็แค่ใส่อย่างนี้เข้าไปเมื่อนอ่าเราก็จะนี่ ฟังเสียงนะ เห็นนะ นี่แน่นแล้ว นี่แน่นแล้วนะเพื่อนๆอ่าก็จะประมาณนี้เองไม่ได้ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับใครที่ว่าเฮ้ยพี่ผมงงตั้งนานว่าไอ้นี่ไปทำอะไรนะบางคนก็ไปใส่ผิดจุดนะผมฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่จัดสายคอยล์คาร์บอนไปนะครับอย่าลืมนะไอ้ตรงนี้มันเป็นอ่าเหมือนเหมือนอะแดปเตอร์แปลงเข้าหัวเทียนเราแล้วกันนะครับผมใช่ ก็ผมรับประกันว่าใส่ไปแล้วเสียงเปลี่ยนแน่นอนนะสำหรับ